ทำไมคุณต้องซื้อรถกับ วัน ทู Auto เรื่องแรกคุณภาพเราต้องคัดยังไง
อ๋อรถต้องสวยแน่นอนครับไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้น
เดี๋ยวเข้าไปชน
กลับเลย
ข้างหน้าต้องไม่มีชนหนักไม่มีโดนคานหัวใจของเขาเนี่ยห้องเครื่องของเขาอยู่ตรงข้างหน้า
หัวน็อตนะครับดูซอกนะครับแก้มนะครับแล้วก็ไฟเราต้องสันนิษฐานแล้วครับว่ารถมันมีอะไรเกี่ยวกับด้านหน้าหรือเปล่า
อ๋อไฟมันมีบอกด้วยครับ
ใช่ครับพวกปีปีผลิต
อ๋อนี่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 อ่า
ใช่
คุณภาพรถเนี่ยภายในกับภายนอกเนี่ยต้อง match กันแล้วก็ดู option ดูเครื่องไม้เครื่องมือความเดิมของเขานะครับเราดูประตูดูซับในนะครับ
ได้ครับ
เครื่องก็ยังเดินดีอยู่นะครับผมมองว่าคุณภาพของรถคันนี้ก็เหมาะสมกับเลขไมล์นะครับรถทุกคันนะครับต้องดูเล่มทะเบียนนะครับว่าตรงกับทะเบียนรถไหมอาจจะมีการเปลี่ยนป้ายทะเบียนเป็นปกตินะครับโอนจากกรรมสิทธิ์จากแบงก์เป็นธรรมดานะครับอันนี้
Okay.
เราก็ดูคร่าวๆได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเลขเครื่องเลขถังตรงกันไหม
ครับเลขต้องตรงกันนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเลขตัวถังรถ นะครับต้องดูเลขตัวถังรถตรงนี้ ใช่ไหมก็มาดูตรงนี้ว่าตรงกันหรือเปล่า นะครับถ้าไม่ตรงมีการตอกมีอะไรเงี้ยจะเห็นเลยว่าตรงเนี้ยรถมีการ ทำอะไรมา
เรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ detail นะครับผมมองว่าการดูรถเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากแต่ต้องรู้ให้เป็นดูให้เป็นรู้ให้จริงนะครับผมถึงบอกว่าวันนี้การดูรถแต่ละคัน เราใช้เวลาคัดสรรกว่าจะได้รถมาแต่ละคันเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ วัน ทู Auto ทำให้ทุกคนได้รถง่ายได้รถสวยได้รถดี เรื่องที่สองไฟแนนซ์ วันนี้เราพบกับไฟแนนซ์ เค เค พี นะครับหรือเกียรตินาคินภัทรนะครับแล้วปกติเนี่ยมาประจำโดยไม่ได้นัดหรือว่านัด
ไม่ได้นัดครับก็คือมา standby รอรอรับลูกค้าอยู่แล้ว
แล้วทำไมที่อื่นเนี่ยเออแล้วทำไมถึงไม่ standby บ้างอะ
ก็คือมีกลุ่มลูกค้าที่ชัดเจนสำหรับที่นี่เนาะมีกลุ่มลูกค้าที่ชัดเจนแล้วก็มีลูกค้าค่อนข้างเข้ามาเยอะ
แล้วแล้วคุณภาพรถจัดไฟแนนซ์ไปแล้วแล้วทาง เค เค พี ชอบไหม
คือรถที่นี่ค่อนข้างดีรถรถใหม่เนาะตั้งแต่ที่จัดมายังไม่เคยมีปัญหาเรื่องลูกค้า
ไม่ต้องมาอวยผมนะ
อ่า
ผมมองว่าวันนี้เนี่ยใครที่อยากจะได้รถดีรถถูกรถสวยนะครับเชิญที่ วัน ทู Auto ได้เลยครับขอบคุณครับ เรื่องที่สาม One Two Auto การบริการไม่แพ้ใคร วันนี้ One Two Auto เนี่ยมีพนักงานน้องๆคอยดูแลลูกค้านะครับตลอดนะครับแล้วการ service เรื่องเงื่อนไขของไฟแนนซ์น้องๆเนี่ยมีความรู้ชัดเจนนะครับในการแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าทุกๆท่านนะครับอย่างเช่นอยากจะได้เรื่องดอกเบี้ยถูกนะครับยอดจัดนะครับหรือมีติดเครดิตบ้างนิดหน่อยหรือ loan ในการใช้วงเงินเต็ม ผมมีทางออกให้ทุกคนนะครับแล้วก็รถทั้งสองร้อยคันพร้อม support พร้อมเสิร์ฟทุกคันทุกคันเป็นรถบ้านแท้ๆพร้อมบริการครับผมผมมีเซลล์สิบห้าคนครับบริการหลังการขายเนี่ยเรามีการ service นะครับเรื่องการรับประกันสามปีหรือ สามหมื่น กิโลนะครับที่เราต้องการอยากจะนำเสนอให้กับลูกค้าทุกๆท่านให้เพิ่มความมั่นใจมากยิ่งขึ้นด้วยส่วนกลางนะครับที่มาเป็นบริษัท partner กันนะครับแล้ว One Two Auto มีการคัดสรรรถตั้งแต่เลือกซื้อเข้านะครับการขายออกแล้วยันบริการการบิวรถให้มีคุณภาพให้เหมาะสมกับคุณภาพที่ลูกค้าอยากจะได้ไปนะครับติตรงไหนทำตรงนั้นดูแลตรงไหนทำตรงนั้นก่อนออกรถผมมองว่าคุณภาพแน่นอนครับ เรื่องสุดท้ายมีรถทุก segment สำหรับรถยุโรปนะครับของเรามี segment ตั้งแต่รถพรีเมียมนะครับ บี เอ็ม Series ห้า Series สาม Benz นะครับ เอส แอล เค ซี สามห้าศูนย์ จี แอล อี สามห้าศูนย์ จี แอล อี ห้าสาม เรามีครบหมดนะครับเรื่องรถญี่ปุ่น Honda Toyota Mazda Mitsu ผมมีครบหมดครับจะดูรุ่นไหนขอให้บอกนะครับ One Two Auto จัดให้ครับ รถตู้นี่ต้องบอกว่าเป็นรถที่ถนัดนะครับของแวน One Two Auto เลยเพราะว่าเรามีรถเขาเรียกว่ารถตู้ เอส ยู วี เอ็ม พี วี นะครับมีครบหมดเลยครับ รถ Majesty นะครับที่คนอื่นไม่มีเราก็มีครับแค่นี้ทำให้คุณเชื่อมั่นเต็นท์ One Two Auto ได้หรือยังถ้ายังไม่พอคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจัดให้